มาในช่วงนี้พลาดกันไม่ได้เลยนะคะ กับงานพิเศษสุดยิ่งใหญ่ของหาดใหญ่ของเรานะคะกับงาน
ใช่แล้ว
Southern Innovation and Technology Expo 2024 SITE 2024 นะคะรายละเอียดของงานเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะได้รับเกียรติพูดคุยนะคะ กับเซทันนะคะท่านแรกค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิคม สุวรรณวรคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มอนะคะท่านที่สองค่ะ คุณศิวกรวิชากิจ รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลาค่ะ ท่านที่3ค่ะ คุณบรรยง วิทยาวีรศักดิ์นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ และก็ท่านสุดท้ายค่ะ คุณธรณินทร์พิชยางกูล นายกสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ของคณะมอนะคะต้อนรับทางเซฐานเข้าสู่รายการนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอเปลี่ยนโหมดกันก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะจะได้สร้างความเข้าใจในทุกพื้นที่นะคะก่อนอื่นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอถามท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกันก่อนเลยค่ะว่า ความเป็นมาของการจัดงานแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานในรอบนี้เนี่ยเรามีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับก็งาน SITE 2024 นะครับก็จะเป็นงานที่ เป็นการจัดงานร่วมกันนะครับในการนำนวัตกรรมจากทั้งสองภาคส่วนหนึ่งก็คือ
อืม
ค่ะ
จากภาคมหาวิทยาลัยนะครับก็ไม่ใช่เฉพาะมอนะ
อืม ค่ะ
ก็คือจาก5มหาลัยหลักตั้งแต่มอทักษิณ
อืม
วลัยลักษณ์นราธิวาสราชนครินทร์นะครับแล้วก็มทรศรีวิชัยนะครับมารวมอยู่ในงานอันนี้มีประมาณ200กว่าชิ้นนะ
ค่ะ โอ
แล้วก็คัดมาแล้วแต่อีกฟากหนึ่งก็เป็นนวัตกรรมจาก
้ ค่ะ
สถานประกอบการแล้วก็บริษัทชั้นนำของประเทศ
อืม
มาไว้ ในงานเช่นเดียวกันเพื่อให้ พี่น้องภาคใต้เห็นถึงศักยภาพเรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการขับเคลื่อนภาคใต้
ค่ะ
โดยการ
อืม
มี partner ซึ่งวันนี้ก็มาชวนคุยกัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
โดยที่ทั้งหมดก็ พยายามที่จะผลักดันโดยท่านอธิการบดีนะครับ
ค่ะ
อืม
ท่าน นิวัฒน์นะครับแก้วประดับที่ให้นโยบายว่า มหาลัยต่อไปต้องมีคุณค่าสำหรับสังคม
อื
ครับ
มอย่างที่บอกหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าในพื้นที่ภาคใต้ของเราเนี่ยมีนวัตกรรมที่โดดเด่นมากแต่ตอนนี้เราก็เลยจะรวมเลยที่มีการคัดเลือกมาแล้วมาไว้ในที่งานแห่งนี้เลยแบบนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
หนึ่งก็คือ เป็นการที่ให้มีนวัตกรรมที่จากทุกภาคส่วนมาอยู่แล้วแต่ว่าประเด็นสำคัญและประเด็นหลักก็คือ
อืม
เราจะทำให้มันมีคุณค่าได้ไงโดยการมีการนำไปใช้ประโยชน์
อืม
ทั้งภาคที่เป็นอุตสาหกรรมการค้า
อืม ค่ะ อืม
นะครับและชุมชนด้วย
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะงานนี้ก็เลยเปิดกว้างสำหรับทุก community ที่เกี่ยวข้องในภาคใต้
ค่ะ
อืม
แล้วก็มองว่าอนาคตเราสามารถขับเคลื่อนภาคใต้ในทิศทางที่เอานวัตกรรมและเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยในการขับเคลื่อนได้อย่างไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม
อย่างที่อาจารย์บอกว่ามีการร่วมกันหลากหลายภาคส่วนเลยวันนี้ก็ มาร่วมพูดคุยกันด้วยเดี๋ยวหนูขออนุญาตเริ่มที่คุณบรรยงกันและกันค่ะในฐานะที่ ในส่วนของสมาคมศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะ ในเรื่องของการเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ผลักดันกับงานนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะในส่วนของเราค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมอยากจะเท้าความให้เห็นภาพนิดหนึ่งว่าในอดีตเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีชื่อว่ามหาวิทยาลัยภาคใต้
อืม
อืม
นะครับเป็นพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
รัชกาลที่9นะครับท่านมีพระราชประสงค์ที่จะให้ มหาลัยแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นศูนย์รวมความรู้เพื่อพัฒนาภาคใต้
อืม
ครับเวลาผ่านไป55ปีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็สร้างนวัตกรรมหรือประดิษฐ์สิ่งต่างๆมากมาย
อืม
แล้วผมคิดว่าถึงเวลาที่เราจะนำสิ่งเหล่านี้มาแสดงให้ประชาชนเห็นนะครับเราก็เลือกนวัตกรรมที่ชาวบ้านสามารถดูและเข้าใจได้ง่ายมา
ค่ะ
อืม
แสดงนะครับก็100 กว่าชิ้นนะ
สอง
200
200 กว่า
ร้อยกว่า
กว่าชิ้น
โอ้โ
นี่จาก
200
ฮ
ฟากมหาวิทยาลัยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
200 กว่าชิ้นแล้วในฐานะสมาคมศิษย์เก่าเนี่ยนะครับเราก็จะสังเกตเลยว่าเวลาเราไปติดต่อ
ค่ะ
บริษัทใหญ่ๆระดับประเทศนะครับที่ศิษย์เก่าของเราไปเป็นผู้บริหารอยู่
อืม
ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับส่งงานต่างๆมาร่วมกิจกรรม
ค่ะ
ผมอยากฝากถึงประชาชนทั่วไปว่า งานนี้ไม่ได้หมายถึงงานที่จะต้องคุณจะต้องมีความรู้ชั้นสูงนะครับเป็นผู้ประกอบการถึงจะมาชมงาน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ผมอยากจะฝากถึงพ่อแม่
ค่ะ
อืม
นะครับที่จะสามารถพาลูกชั้นประถมมัธยมมาชมเพราะว่าเราสังเกตว่าประเทศที่เป็น ผู้นำในโลกไม่ว่าสหรัฐ จีนหรืออินเดียส่วนใหญ่เจริญเติบโตเพราะเทคโนโลยีเพราะนวัตกรรม
ใช่
แล้วคนเหล่านั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าบิลเกตนะครับสตีฟจ็อบส์คนดังๆของโลกเนี่ยนะครับเขาเกิดแรงบันดาลใจตั้งแต่สมัยเป็นประถมมัธยมนะครับ
ค่ะ
อืม
พวกนี้บางครั้งเรียนไม่จบมหาวิทยาลัยซะด้วยซ้ำเขาเริ่มประดิษฐ์เพราะแสดงว่าแรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ อืม
อืม
อยากให้คุณพ่อคุณแม่พาลูกหลานมาชมนวัตกรรมจะได้เกิดแรงบันดาลใจแล้วสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับสังคมไทยครับ
อืม
นี่ถือเป็นเวทีที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้
คุณครับ
ค่ะ
กับน้องๆหนูๆในอนาคตด้วยเหมือนกัน
ด้วย ค่ะ
ต่อไปเนี่ยเขาจะได้เอามาพัฒนาในให้กับประเทศของเราด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ขอถามคุณธรณินกันสักนิดนึงค่ะว่าในส่วนของบทบาทของศิษย์เก่าของวิศวกรรมศาสตร์ในภาคเอกชนเนี่ยค่ะกับการร่วมจัดงานไซต์ในครั้งนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ ในฐานะของศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์คนหนึ่งนะครับก็
ค่ะ
เราก็ พอท่านคณบดี มา หารือเรื่องนี้เราก็มีความยินดีมากเลยนะครับเพราะว่าคืออยากจะเรียนให้ทราบว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเป็นคณะแรกนะครับในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเป็นคณะแรกที่ได้ก่อตั้งขึ้นนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
เราเพิ่งฉลอง 55 ปีคณะเราไปนะครับ ตอนนี้เราก็ เมื่อเกือบ2 ปีแล้วน่าจะตอนนี้ 56 ย่าง 57 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยศิษย์เก่าที่จบไปเนี่ยนะครับมี จำนวนมากนะครับ แล้วก็ไปอยู่ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนอะไรต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ อย่างที่ท่านนายกบรรยงก็ได้กล่าวแล้วนะครับเพราะว่าพอ เรามีงานนี้ขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันครับ เราจะจัดเพราะว่าในภาคใต้เราก็ไม่เคยจัดมาก่อนนะครับ
ค่ะ
อย่างที่ทั้งสองท่านกล่าวนะครับเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเราก็ต้องการให้ผู้ประกอบการเนี่ยที่อยู่ในภาคใต้เนี่ยได้มาเห็นนวัตกรรมพวกนี้นะครับ รวมทั้งน้องๆ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้มาเห็นนะครับ มาสร้างแรงบันดาลใจนะครับว่าโตขึ้นเนี่ยท่านอยากจะสร้างนวัตกรรมอะไรที่มันทำให้ประเทศไทยเนี่ยเราก้าวไปข้างหน้านะครับทัดเทียมอาณาและประเทศอื่นๆเขาที่เขาพัฒนาไปแล้วครับก็
ค่ะ
อืม
ประมาณนี้ครับ
นี่ก็ถือเป็นบทบาทของการร่วมจัดงานในครั้งนี้นะคะ
ค่ะทีนี้เรามาในภาคส่วนของภาคเอกชนกันบ้างค่ะคุณศิวกรคะ
ครับ ครับ
อยากให้พูดถึงการสนับสนุนการจัดงานจากภาคอุตสาหกรรมในงานไซต์ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ในส่วนของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลานะครับเราก็ได้ให้ความร่วมมือกับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มอ.อยู่แล้วนะครับก็ เราก็มีการประชาสัมพันธ์ในกลุ่มของสมาชิกภาคเอกชนที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ บริษัททั่วไปที่ให้ความสนใจแล้วก็ในสมาชิกของเราในครั้งนี้ก็มีมาออกบูธอยู่ด้วยกันหลายรายอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นบริษัทศรีตรังแอโกอินดัสทรี
อืม
จำกัดมหาชนนะครับก็เป็นโรงงานผลิตถุงมือยางขนาดใหญ่แล้วก็
ค่ะ
กลุ่มอาหารก็อย่างเช่นกลุ่มบริษัทแปซิฟิกแปรรูปสัตว์น้ำอย่างเงี้ยครับก็เข้ามาออกบูธในครั้งนี้ด้วยแล้วก็มีบูธจากประเทศมาเลเซียด้วยซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากคุณสุวิทย์ตันรัตนากรนะครับประธานสภาจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ไปเชิญมาออกบูธด้วย
อืม อื
ครับ
ม
แล้วก็เราก็ยังได้รับการสนับสนุนจากทางมอ.จากคณะวิศวกรรมเนี่ยครับให้ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็สภาอุตสาหกรรมภาคใต้เนี่ยมาร่วมออกบูธเพื่อที่จะเชิญชวนในเรื่องของการดูกิจกรรมของสภาด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราก็มีเขาเรียกว่าการประชุมร่วมของ
อืม
คณะกรรมการภาคเอกชน3ฝ่ายนะครับก็จะมีสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีหอการค้าแล้วก็มีสมาคมธนาคารไทยเนี่ย
ค่ะ
มาร่วมเสวนาด้วยแล้วก็เราก็อีกอันนึงก็คือที่เราจะเป็นการ onsite ก็คือมาในงานนี้ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นการประชุมร่วมกันของ ภาคเอกชน3สถาบันนะครับก็เรียกว่ากกล.
ค่ะ
ก็จะมีทั้งเป็น เขาเรียกกกล.ฝั่งอันดามัน
อืม
กกล.ฝั่งอ่าวไทยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ทางกกล.ของชายแดนใต้เนี่ยก็จะมา พูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็ หาแนวทางแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาในพื้นที่อะไรเงี้ยครับ นอกจากนี้ก็
อืม
ในส่วนของ วันที่1ของกิจกรรมที่เราจะมีเนี่ยก็คือสักประมาณเวลา 13 นาฬิกาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ที่การหารือของที่ตกผลึกแล้วเนี่ยทั้ง3สถาบันเนี่ยก็จะมารวมกันเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะแก้ปัญหาแนวทางให้กับทางภาคใต้เนี่ยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
อืม
ในส่วนของช่วง วันที่2นะครับก็จะมีช่วงในเรื่องของการประชุมมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เราก็จะมีในเรื่องของการเสวนาด้วยเสวนาครั้งนี้เนี่ยก็
อืม
ทางคณะกรรมการภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยก็ร่วมกันก็คือเป็นการเสวนาเรื่องของแลนด์บริดจ์แล้วก็ระเบียงเศรษฐกิจของภาคใต้ซึ่ง
อืม
ทางประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยคุณเกรียงไกรเทียนุกูลเนี่ยก็ท่านก็ได้มอบหมายให้คุณอดิศรตันอิงชวนเนี่ย
ค่ะ
ประธานภาคใต้เนี่ยมาร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วยเพื่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็เพื่อให้งานเนี่ยบรรลุเป้าหมายครับ
โอ้โหถือว่ากิจกรรมเนี่ยหลากหลายน่าสนใจมากๆเลยทีนี้
ครับ หลาย ครับ
ค่ะ
ขอถามอีกสักนิดนึงค่ะว่าในส่วนของการเสวนาเนี่ยค่ะพี่น้องประชาชนเขาสามารถเข้าไปร่วมรับฟังได้หรือเปล่าคะอย่างโครงการแลนบิดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองในส่วนนี้ค่ะ
ครับ ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปชมได้เลยครับด้วยความยินดีครับเราก็
ครับ
อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าในเรื่องของสภาอุตสาหกรรมที่เป็นภาคเอกชนในพื้นที่เนี่ยเรามีการผลักดันในเรื่องของโลจิสติกในเรื่องของตัวแลนด์บริดจ์ให้มันเกิดในเรื่องของตัวเศรษฐกิจขับเคลื่อนของภาคใต้อยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
นี่ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถไปร่วมกันได้ทีนี้ขอมาถามท่านคณบดีอีก
ครับ
ครับ
สักนิดนึงค่ะว่าในส่วนของกิจกรรมเนี่ยค่ะไฮไลท์พิเศษหรือว่าอะไรเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้ไหมคะ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าโดยภาพรวมนิดหนึ่งพอดีมีกิจกรรมเยอะมากนะฮะก็คือที่พูดไปนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง
ได้เลยค่ะ ค่ะ น้ำจิ้มเหรอ
ค่ะ
ใช่
คะ
ก็คือว่าการจัดงานครั้งนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของภาคใต้
ค่ะ
อืม
เพราะว่าน่าจะใหญ่ที่สุดแหละ
ค่ะ
อืม
ศูนย์ประชุมนานาชาติมอนะเราใช้ทุกพื้นที่ทุก
ค่ะ
โอ
หอ
อื้
ทุกห้อง
ม
ค่ะ
นะครับทั้งข้างในและข้างนอก
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ว่า Conference Hall เนี่ยก็จะเป็นนวัตกรรมจากภาค ก็เรียกวิชาการ5 มหาวิทยาลัยแล้วก็ของมอ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันเนี้ยนะครับประมาณ200กว่าชิ้นแล้ว
อืม
ข้างๆก็จะมี Job Fair
จ็อบแฟร์อีก
สำหรับ Job Fair นี้สำหรับนักศึกษาปีนี้นะสำเร็จการ
ค่ะ
ค่ะ
ศึกษาแล้วก็ยังไม่มีงานทำมาหางานตอนนี้เรามีประมาณเกือบ50บริษัทที่มารับนะครับ
อืม อ๋อ
มา
รับเข้าทำงานนะครับในภาคนี้เช่นเดียวกันเรามีงานทางด้านวิชาการก็เรียกว่า
ค่ะ
conference ทางด้านวิชาการชื่อว่า ISET 2024 เนี่ยอันนี้วิชาการล้วนๆอีก
อืม
ค่ะ
ประมาณ80ชิ้นผลงาน
โอ้โฮ
โอ้โห
นะฮะ ในภาคนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตรงกลางนะครับเราก็จะมีอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้
อ๋อเผื่อให้น้อง
เป็น partner หลักและก็สำคัญอีก partner หนึ่งก็คือว่าได้นำเอาเรื่องของการที่จะพูดถึงเรื่องสตาร์ทอัพใช่ไหมยุคนี้เรื่องของการที่จะมีการปั้นดาวขึ้นมา investment มองถึงการพัฒนาแผนธุรกิจของนวัตกรรมที่เกิดขึ้น
ๆค่ะ อืม ค่ะ
อุทยานวิทยาศาสตร์ก็นำทีมมาครบเลยนะครับแล้วก็มี success case ของบริษัทแล้วก็นิติบุคคลที่ได้มีการช่วยเหลือเขาเรียกบ่มเพาะเนี่ยไว้ในงานนะ
ค่ะ อืม
สำหรับคนที่บอกว่าอยากจะเป็นผู้ประกอบการก็ต้องมาในส่วนนี้
อ
นะครับ
ื
ขวามือเนี่ยนะครับตอนนี้ก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่านวัตกรรมนะครับจากภาคเอกชนเนี่ยเรามีชั้นนำหมดมาหมดเลยนะฮะตั้งแต่ปตท
ค่ะ
SCG นะครับ
อืม
อินซีนะครับ PT ประมาณพูดได้ง่ายนะครับตอนนี้เรารู้สึกยินดีมากตรงที่ว่าบูธเราเนี่ยเต็มและ
ค่ะ
เราต้องปฏิเสธนะฮะตอนนี้
ต้องปฏิเสธแล้ว
เออ
ต้องปฏิเสธแล้วนะ
ปฏิเสธ
ไม่พอแล้ว
ครับ ไม่พอแล้วนะครับและมีนะครับในส่วนของบูธของหน่วยงานหลักนะครับ
ค่ะ
อืม
อุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมนะครับหอการค้า
อืม
อืม
ภาคใต้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หอการค้าท่องเที่ยวสมาคมอสังหาริมทรัพย์
โอ้โห
มาหมดเลยนะฮะอยู่ในนี้นะครับเพื่อที่จะให้เห็นภาพทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อืม
ทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมที่มารวมกันเขาเรียกว่าเรื่องของการเจรจาธุรกิจ
ค่ะ
อืม
เขาเรียกว่า business matching
อ
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้มีบริษัทลงทะเบียนเกือบ200
า
บริษัท
โอ้โ
นะครับ
200 บริษัทเลย
ฮ
เพื่อที่จะ matching ในทั้ง
ทีเดียว
4 วันนะครับใน
ค่ะ
อืม
ทั้ง 4 วันนี้ก็จะ เกิดการ matching ระหว่างนักวิจัยกับบริษัท buyer seller
อืม
มาอยู่ในงานนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับมีเวลาคนละล็อกละคนละ 30 นาทีแล้วก็เวียนกันไป
อ๋อ
4 วันนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของกลุ่มบุคคลนะครับกลุ่มบุคคลในฟากของ
ค่ะ
academic เนี่ยก็จะมีคณบดีคณะวิศวะแห่งประเทศไทยมาอยู่ในงานว่าจะมีการประชุมเขาเรียกกรรมการคณบดีสภาคณบดีวิศวะแห่งประเทศไทยนะครับกิจกรรมเพื่อนเรียนเพื่อนก็คณบดี
ค่ะ
ในประเทศไทยก็จะมาดูงานว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
อืม
ในภาคเอกชนก็จะมีกกลนะกับ
ค่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้
ภาคใต้มีหอการค้าอยู่ข้างใน
ใช่ครับ ครับ
อืม
อืม
มีสมาคมธนาคาร
ของ 14สมาคมธนาคาร
ค่ะ
ครับ
สมาคมท่องเที่ยว
ครับ
ค่ะ
สมาคมอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ค่ะ
นะครับนี่คือกลุ่มบุคคลแล้วครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้การขับเคลื่อนก็ผ่านเสวนาในเรื่องต่างๆ
อืม
3เสวนาที่สำคัญหนึ่งก็คือแลนด์บริดจ์ที่กำลังพูดถึงก็อยู่ในงานนะครับ
ค่ะ
อืม
เรามีตัวแทนครบนะครับจากภาคเอกชนภาครัฐแล้วก็พูดคุยกันนะครับ ประเด็นที่2ที่สำคัญพอเนื่องจากงานนี้เป็นงานที่มหาลัยซึ่งต้องเปิดกว้างให้กับทุกคนนะฮะ
ค่ะ
ในวันที่3นะฮะ เราก็จะมีเรื่องของคลองไทยด้วย
คลองไทย
อืมของไทย
คลองไทยจากสมาคมคลองไทย
ค่ะ
อืม
เขาก็ขออนุญาตที่จะมานำเสนอซึ่งเราก็จัดเวทีให้เขาด้วย
อ
นะครับว่า
อืม
า
แลนด์บริดจ์มาแล้วคลองไทยของเดิมเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันที่3ไปฟัง
อืม
อืม
วันที่4ที่สำคัญมากอีกอันหนึ่งก็คือว่ามีข่าวเรื่องของบอกว่าภาคใต้เราพบลิเธียมนะครับและลิเธียมตอนนี้ก็จะมีเสวนาสำคัญโดยที่เราได้เชิญนะครับ
<chuckles> อาใช่ๆ ค่ะ
ค่ะ
จากกรมเหมืองแร่นะครับเป็นตัวแทนจากกรมเหมืองแร่จากสภาวิศวกรเหมืองแร่แห่งประเทศไทยนะครับ
อืม โอ้โฮ
อืม
เพื่อแล้วก็นักวิชาการทางด้านเหมืองแร่มอ.เป็นหนึ่งใน3สถาบันที่มีสาขาวิศวกรรมเหมืองแร่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็ต้อง มาพูดมาคุยกันว่าที่มีข่าวออกไปเนี่ย
อืม
เรื่องของเหมืองแร่จริงๆแล้วเรื่องลิเธียมเป็นอย่างไรก็จะมี
อืม
ค่ะ
ข้อมูลนี่เป็นแค่ หลักๆนะฮะ
นี่หลักๆอีกเหรอคะ
อือฮึ <chuckles>
ยังมีเสวนา
ยังมีย่อยๆอีกเหรอคะ
ยังมีเสวนาอีกประมาณ10เสวนาอย่างเช่นนะครับ
โอ้โห
EV นะ EV เนี่ย
EV เป็นที่ต้องการ
อืมน่าสนใจ
นะครับ
ของตลาดอยู่ตอนนี้
ใช่ครับก็จะเป็น EV ตั้งแต่ นวัตกรรมที่ใช้งานจริง
ค่ะ
นะครับตอบสนองกับสถานประกอบการและทั่วไปนะครับเรื่องของ
ค่ะ
นำไปใช้เชิงชุมชนด้วย
อืม
ก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นต้นก็มีเวิร์กช็อปมีสัมมนานะครับ
ค่ะ อืม
และที่สำคัญจนไปถึงระดับขั้น high tech ในการที่จะปรับเครื่องนะครับจาก
ค่ะ
สันดาปไปเป็น EV จากทีมทีไอโพลีน
อืม
อืม
ค่ะ
ที่มีการ convert นะครับเครื่องจักรขนาดใหญ่
ค่ะ
อืม
ประมาณ 200-300 คันละ
โอ้โห
โดยเขาก็เอาเคล็ดลับทั้งหมดเนี่ย
อืม
มาบอกมาพูดมาเผยแพร่
อืม
ภายในงานด้วยเหมือนกัน
กับ ภายในงานด้วยเหมือนกัน
อืม
ยังมีอีกเยอะเลยครับ
โอ้โห
เยอะเยอะ อันนี้เอามาบอกแค่บางส่วนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะไปร่วมงานเนี่ยค่ะพี่ธรณินค่ะสถานที่การจัดกิจกรรมวันเวลาช่วงการจัดกิจกรรมเนี่ยเป็นช่วงเวลาไหนบ้างคะจะได้ชี้แจงให้กับคนที่สนใจได้ไปร่วมงานกันค่ะเชิญค่ะ
อืม
ครับสำหรับวันเวลานะครับก็ วันที่1ถึง4นะครับกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เวลาเราเริ่มตั้งแต่กี่โมงนะครับ10 โมงป่ะฮะ
10 จนถึง 2 ทุ่ม 2 วัน
ประมาณ 10 โมงถึง2ทุ่มนะครับทุกวันนะครับอย่างที่ท่านคณบดีเรียนแล้วนะครับคืออยากให้มาชมมีงานนวัตกรรมอะไรเด่นๆน่าสนใจมากมายนะครับ
อืม
ค่ะ
มาดูรถบรรทุกใหญ่ๆที่มาแปลงเป็นรถไฟฟ้าแล้วขนส่งเนี่ย
อืม
ผมเริ่มไป passenger
ก็น่าสนใจ นะครับ
ค่ะ
มีโดรนนะครับ
โดรนนะ
มีโดรนมาอีก
โดรนโดยสาร
หมาย
ด้วย
ที่เราสามารถขึ้นโดยสารได้นะครับมา
โดรนที่คนอยู่ข้างใน
อ๋อ
ใช่มาแสดงด้วยนะฮะ
แสดงนะครับ
อื
อ
มื
ม
ครับ
ไฮไลท์
ไม่ใช่โดรนเล็กๆแล้วเราเข้าไปนั่งเลยแล้วก็
ค่ะ
ไม่ได้อันนี้
ขับได้นะไอ้นี้ได้เลยนะครับ
อืม อ๋อ
อืม
passenger drone ก็คือ
นี่เหมือนในภาพ
นี่เหมือนที่เห็นอยู่ในภาพแบบนี้เลย
โดรน
ครับ
อันนี้เลยครับที่จะมาอยู่ในงาน
อันนี้เ
อ๋อนี่เลยเห
ด้วย
นะครับ
ลย
รอคะ
อ่ะฮะก็เดี๋ยว
ใช่
จัดแสดงในฮอลล์เลยเหรอคะ
มาชมกัน ครับ
โอ้
นะครับเพราะว่าเราก็อยากให้เห็นว่านวัตกรรมเนี่ยมันพัฒนาไปขนาดไหนแล้วคือถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราก็คงจะดูแต่ในคลิปในอะไร
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาสัมผัสของจริงมาเห็นของจริงมาเห็นกับตานะครับมาซักถามมาสอบถามอะไรเนี่ยได้เลยนะครับในวันงาน
อืม ค่ะ
1-4 นะครับ
1 ถึง 4 กุมภาพันธ์นี้ใช่ไหมคะ
สงสัยว่า เวลาจะน้อยไปหรือเปล่าครับท่านครับ <laughs> มันแน่น
หนูฟังจาก โปรแกรมเมื่อสักครู่นี้แล้วน่า4
กิจกรรม
วันน่าจะน้อยไปหรือเปล่าจริง
น่าจะขยายวันเวลาเพิ่มไหมคะ <laughs> แต่ก็ถือว่าจัดแบบจุกๆให้กับคนที่สนใจเนี่ยได้
ค่ะ
ครับ
เข้าไปร่วมงานด้วยเหมือนกันในช่วงของวันที่1 ถึง 4 กุมภาพันธ์นี้
ครับ
ค่ะ
สถานที่ก็คือที่ศูนย์ประชุมมอใช่ไหมคะ
ครับครับ
อืม
จัดทั้ง2ฮอลเลย
ค่ะ
ครับ
ทุกพื้นที่เลย
ทุกพื้นที่ของศูนย์ประชุมโอ้
ทุกพื้นที่
นะครับพื้นที่หนึ่งที่บอกว่าเราไม่เคยใช้มาก่อนก็เป็นประวัติศาสตร์ก็คือพื้นที่ตรงกลางที่เป็นเขาเรียกลานดินสอ
โห ใช่ใช่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ลานดินสอนั้นก็จะใช้ด้วย
<laughs> หมดเลยโซน
เพราะว่า
อ๋อ
นั้น
ใช่ครับตรงนั้นก็จะเป็น networking dinner ตอนกลางคืน
อืม
กลางคืน
นะครับ ซึ่ง partner ที่สำคัญที่สุดนะครับที่
ค่ะ
ไม่ได้เอ่ยไม่ได้นะครับก็คือในการเปิดงานครั้งนี้นะครับก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมมาเปิดงานแล้วก็
อืม
อืม
มองถึง policy นโยบายที่จะขับเคลื่อนภาคใต้โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมี networking dinner นะครับที่จะเอา partner นะครับในแต่ละส่วนมาอยู่ในงาน
อืม
แล้วก็ พยายามที่จะ ทำให้เกิด movement ในเชิงภูมิภาคว่าเราจะสามารถขับเคลื่อนได้อย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
งานที่สำคัญที่ output ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เราพยายามที่จะปั้นที่เรียกว่า
ค่ะ
Southern Innovation Consortium
ค่ะ
ที่เป็น
อืม
เขาเรียกว่า Consortium ที่มีครบทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนนวัตกรรมโดยภาพรวมนะครับ
ค่ะ อืม
ประมาณ
เราฟังดูแล้วเนี่ยมีกิจกรรมเยอะมากทีนี้อยากจะขออนุญาตถามพี่บรรยงอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะในฐานะที่เราเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยความมุ่งหวังของเราในงานนี้ค่ะโดยเฉพาะน้องๆที่จะเข้ามาดูงานในครั้งนี้ค่ะเรามุ่งหวังยังไงบ้างที่จะให้เกิดขึ้นให้เกิดประโยชน์ขึ้นกับเขาเชิญค่ะ
อืม
ครับ ก็อย่างที่เรียนว่าเราอยากให้น้องๆทุกคนมีแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเราก็ได้ส่งจดหมายเชิญไปที่ผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆในภาคใต้
อื
อืม
นะครับ
ม
แล้วก็จัดประชุมทางซูมกับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผู้อำนวยการเป็นร้อยโรงเรียนเลยนะครับ เชิญชวนเข้ามา
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากให้เด็กๆมีแรงบันดาลใจ
อืม
แล้วก็อยากฝากถึงชาวบ้านทั่วไปด้วย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ว่างานนี้ไม่ใช่งานที่สำหรับโอ้โห แบบ
ไฮเอ็น
หอคอยงาช้างไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไปก็
ไม่ใช่ว่าจะเอื้อมถึงไม่ถึง
อาค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ว่าจะเอื้อมไม่ถึง
ครับชาวบ้านทั่วไปก็สามารถที่จะมาชมได้ เพราะ
ค่ะ
จริงๆนะนวัตกรรมของคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยเนี่ยผมคิดว่ามีเป็นพันนวัตกรรมนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่เราโชว์มาโชว์เนี่ยนะครับเราย้ำกับคณะต่างๆว่าเอานวัตกรรมที่ชาวบ้านทั่วไปดูแล้วเข้าใจ
อื
อืม
ม
ไม่ใช่สูงจนมาโชว์แล้วไม่มีใครรู้เรื่องครับ
เข้าไม่ถึงอืม
ค่ะ
อันนี้มีให้ชาวบ้านเข้าใจ
ค่ะ
และบริษัทต่างๆที่เราไปเชิญมาออกบูธก็บอกว่าแบ่ง2ส่วนนะคุณมีแบบระดับสูงสุดเลย
ค่ะ
ค่ะ
กับระดับที่ชาวบ้านเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วย
อืม ค่ะ
อืม
แล้วงานนี้ก็มีสัมมนาเรื่องโซลาร์เซลล์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
อืม
อาจจะใช้สำหรับบ้านตัวเองคนเดียวหรือใช้ในบ้าน5คน
ค่ะ
อืม
รวมกันหรือใช้ทั้งชุมชนแล้วจะมีการสาธิตเลยว่าเครื่องมือแต่ละชิ้นไปซื้อมาที่ไหน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ประกอบแล้วประหยัดไฟได้เดือนละเท่าไหร่คุ้มหรือไม่คุ้ม
อื ม
ค่ะ
วันนั้นมีเวิร์กช็อปทำให้ดูฟรีๆเลยครับ
ใช่เพราะตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยหลายๆบ้านเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นแผงโซลาร์เซลล์ด้วยเหมือนกันจะได้มีการเพิ่มประหยัดพลังงานด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอกาสนี้อยากให้ได้เชิญชวนศิษย์เก่าเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเชิญค่ะ
ใช่ ครับก็ขอเชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านอาจจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของร้านค้าขายทั่วไปนะครับ
ค่ะ
พาลูกหลานมาชม ซึ่งท่านสามารถไปใช้ในงานของตัวเอง
อืม
ค่ะ
หรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับ
อา
ค่
ขอบคุณครับ
ค่ะทีนี้อยากจะถามท่านคณบดีอีกสักนิดนึงค่ะอยากจะให้ความคาดหวังของเราในการจัดงานในครั้งนี้นะคะเรามีความมุ่งหวังคาดหวังไว้ยังไงบ้างคะ
ะ
ความคาดหวังที่สำคัญนะฮะก็คือว่าต่อไปเนี่ยเราก็อยากจะให้พื้นที่นะหมายถึงว่าประชาชนนะครับ
อืม
ภาคอุตสาหกรรมนะฮะหอการค้านะครับองค์กรของรัฐข้างนอก
ค่ะ
มองมหาลัยในมิติที่ต่างออกจากไปนะมหาลัยเนี่ย
อืม
ในอนาคตนะฮะคงจะไม่ใช่เป็นมหาลัยที่อยู่ในรั้วของตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะฮะมหาลัยต้องผสมประสานนะครับกับพื้นที่
ค่ะ
และยังคงต้องเป็นเขาเรียกผู้นำระดับโลกในเชิงวิชาการเป็น
อืม
ค่ะ
นะครับในสมมติมหาลัยสงขลานครินทร์นะฮะเรา declare แล้วบอกตัวเองว่าเป็นมหาลัยวิจัยเพราะฉะนั้นมหาลัยสงขลานครินทร์อยู่ระดับ
ค่ะ
top 10 เสมอนะครับ
ค่ะ
อยู่ระดับ6บ้าง7บ้าง5บ้างนะฮะประมาณนี้
อืม
ใน ranking ระดับโลก
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ ranking นั้นต้องอยู่และต้องออกพื้นที่
อืม
และชาวบ้านนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการ ในพื้นที่ ต้องมองเห็นคุณค่า
ค่ะ
และหาวิธีการในการที่จะทำงานร่วมกัน
อืม
งานไซต์จึงเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทำให้เกิดความร่วมมือในทุกภาคส่วน
ค่ะ
อืมค่ะสุดท้ายค่ะขอถามในส่วนของภาคอุตสาหกรรมสักนิดนึงค่ะว่าอยากจะให้เชิญชวนในการไปร่วมชมร่วมดูนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีของภาคอุตสาหกรรมจากบริษัทชั้นนำในประเทศก่อนเวลาของเราจะหมดค่ะขอสักนิดนึงค่ะ
ได้ครับได้ครับก็ งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่มากนะครับก็ได้รับความร่วมมือทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับมหาลัยแล้วก็นักธุรกิจชั้นนำนะครับเข้าร่วมก็
ค่ะ
จึงขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับที่มีความสนใจอยากให้เข้ามาชมกันเยอะๆนะครับเพื่อที่จะได้เห็นเทคโนโลยีนวัตกรรมแล้วก็กับอีก4กลุ่มธุรกิจนะครับอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เช่นกลุ่มธุรกิจอาหารเกษตรนะครับกลุ่มพลังงานกลุ่มดิจิทัลแล้วก็กลุ่มสุขภาพด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เราจึงเข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะท่านอาจจะได้ประโยชน์ไปใช้ในธุรกิจของท่านด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการเจรจาธุรกิจตัวนี้สำคัญมากก็ในเรื่องของการ
อืม
business matching เนี่ยก็หวังว่าการ business matching เนี่ยจะเปิดโอกาสนะครับให้กับนักธุรกิจในภาคใต้พวก SME หรือว่าต่อไปอาจจะเดินเติบโตในระดับประเทศก็ได้ก็
ค่ะ อืม
ผมก็ขอเชิญชวนแล้วก็ขอให้งานเนี้ยประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีพวกเราภาคเอกชนทุกสถาบัน
ค่ะ
ก็ยินดีให้การสนับสนุนกับทางมอ.ตลอดอยู่แล้วครับขอบคุณครับ
นี
นี่นะคะอย่าลืมนะคะ
่ ค่ะ
1-4 กุมภาพันธ์นี้นะคะไปร่วมกันได้นะคะกับงาน
อืม
Southern Innovation and Technology Expo 2024 หรือว่างาน SITE 2024 นี้นะคะเวลาเริ่มตั้งแต่
ค่ะ
10 โมงไปจนถึง 2 ทุ่มงานจัดแบบจุกๆ
อืม
หนักๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะอย่าได้ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะวันที่
ค่ะ ค่ะ
1-4 กุมภาพันธ์นี้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมของเราทั้ง 4 ท่านนะคะที่มาให้ข้อมูลกับงานไซต์ของเราในครั้งนี้ถือว่าได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ขอบคุณครับ